ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่คนที่เป็น Talent เนี่ยมักจะอยู่ในเลนส์ของผู้บริหาร
อ่า
ผู้บริหารจะจำชื่อได้เลยว่ามีใครบ้าง
ครับครับ
ที่เป็น Talent
เออครับ
แล้วมันต้องมี session ที่ไปพบปะกับผู้บริหารอยู่เรื่อยๆ
จากที่เราทราบ framework ในการพัฒนา Talent ในองค์กรของเราไปแล้วนะครับเนาะทีนี้สมมติเราได้ output มาเรียบร้อยแล้วเราได้ Talent เราได้นางงาม <laughs> ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราสุดแสนจะหวงแหนนะครับคำถามต่อไปครับอยากจะถามพี่วสันต์นะครับว่าแล้วเราจะดูแล
ใช่ใช่
Talent ของเราหรือนางงามของเราที่วสันต์เฟ้นผ่านกระบวนการมาเนี่ยจะดูแลเขาอย่างไรหรือจะพัฒนาเขายังไงต่อครับ
ครับเริ่มต้นเลยเนี่ยต้องมองที่ตัว performance ของเขาก่อน
ครับ
ต้องมีเป้าว่า performance ของคนที่ได้ชื่อว่าเป็น talent เนี่ย
ครับ
มันควรจะเหมือนหรือต่าง
ครับ
จากคนที่ไม่อยู่ในภูมิ talent อย่างไร
ครับ
หัวหน้าที่ดีหรือองค์กรที่ดีเนี่ยต้องวางตรงนี้ให้ได้เซลล์ด้วยกันเนี่ยเรามีเซลล์5คนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเพิ่ม target ให้คนคนนี้ 5% แล้วเราต้องเพิ่มทุกคน
ครับ
5% เท่ากันมันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ครับ
คนเก่งเราก็ควรจะเพิ่มให้เขามากหน่อยใช่ไหม
ครับครับ
แล้วอาจจะเพิ่มเป็น 15% คนนี้
ครับ
3% แต่เรามีไอ้
ครับ
compensation incentive ให้กับคน
ครับ
15% ก็อาจจะมากกว่าคนคนนี้อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าที่ดีหรือองค์กรที่ดีเนี่ยควรจะมีตัว stretch
ครับ
target หรือ stretch performance เนี่ยเป็นโจทย์ในการที่จะ
ครับ
ขับเคลื่อนคนที่เป็น talent อันนี้อันแรกเลย
ครับ
เป็น
ครับ
mindset อันแรกเลย
ครับต้องถูกยืดตลอดเวลา
นะครับ ต้องทุก stretch ไว้หน่อย
ถูกยืดตลอดเวลาเพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบมันทำไมดูโหดร้ายจังนะครับยืดแล้วก็ยืดอีกยืดแล้วก็ยืดอีกแต่ต้องบอกว่าคนที่เราพูฟแล้วว่าเป็น talent เนี่ยเขาก็ต้องมี mindset ที่พร้อมรับ
ถูกต้อง พร้อมรับ
การถูกยืดแบบนี้แล้วก็พอก็ถูกยืดแล้วเนี่ยพอมีการวัดผลที่แตกต่างผลตอบแทนก็จะต้องแตกต่าง
ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะครับเราเรียกว่าคนทำดีเนี่ยเราก็ต้องได้รับผลตอบแทนอย่างสะสม
ถูกต้อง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 
<laughs> จากการที่เขาทำงานแบบหนักหน่วงสะสมเนี่ยเขาก็ได้ผลตอบแทนที่เกินมาตรฐาน
พร้อมตอบแทน ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์พูดถูกเลยมันมีอยู่2อันที่ผมจับได้จับประเด็นของอาจารย์ได้นะพอเรา
นะครับโอเค
stretch เขาแน่นอนเขาก็จะรู้สึกเหนื่อยขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ครับ ใช่ ครับ
แต่ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะ engage เขา
ครับ
ขั้นตอนที่2ของหัวหน้าหรือองค์กรเนี่ยต้องหาขบวนการในการ engage เขาตลอดเวลา
ครับ
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่คนที่เป็น talent เนี่ยมักจะอยู่ในเลนส์ของผู้บริหาร
อ่า
ผู้บริหารจะจำชื่อได้เลยว่ามีใครบ้าง
ครับครับ
ที่เป็น talent
เออครับ
แล้วมันต้องมี session ที่ไปพบปะกับผู้บริหารอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะใส่เรื่องของ
เออครับครับ
direction ใส่เรื่องของ mindset ใส่เรื่องอะไร ผ
เออู้
บริหารจะมีวิธีการ
ครับ
ในการ shape เรื่อง thinking เรื่องอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการ
ครับ
engage ที่ดีมาก
ครับ ครับ
ไม่ต้องลงทุน
เออเออ
ลงเวลา
ครับครับ
ขอเวลาผู้บริหารเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งสำคัญคือสร้าง engage กับกลุ่มนี้ให้ได้
ครับครับ ครับ
นะครับพอ engage ได้ตัวต่อมาคือตัวที่การดูแลเขาใช่ไหม
ครับ
เรื่อง compensation อันนี้เรื่องง่าย แต่สิ่งสำคัญต่อมาคือ
ครับ
แล้วเราจะ manage ความก้าวหน้าเขาอย่างไร ไม่
Career path ของเขา
ใช่
ครับครับ
นะวันนั้นเราจะดูเรื่องความก้าวหน้าและเรื่อง career path แล้วว่าคนคนนี้เขาควรจะเติบโตไปสายไหน
ครับ
แล้วเมื่อไหร่นะครับเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า
ครับครับ
ready now 1-3 ปีอะไรเงี้ยเราจะ manage career เขาได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นตัวต่อมานะครับและแน่นอนคนที่เป็น
ครับ
talent อาจจะเป็น potential high performer เราก็ต้อง groom เขาตลอดเวลานะเข้ามาสู่กระบวน grooming แล้วคนที่ไปสู่ future position แล้วเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าหรือองค์กรก็ต้องเตรียมคนอื่นใช่ไหมคนที่รองลงไปเพื่อจะมาแทนเขามันก็ต้อง
ครับ
build successor ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เมื่อเราได้ talent pool ออกมาแล้วเนี่ยเราควรจะทำเรื่องประมาณแบบนี้ครับ
ครับ อ๋อ ครับเนาะเพราะว่าพอเราได้ talent pool ออกมาแล้วเนี่ยนอกจากเราจะต้องคิดถึงเรื่องของการ stretch performance ของเขาคิดถึง reward and recognition ที่เป็นพิเศษให้กับเขาเพราะเขาเป็นคนที่
ครับ ใช่
put effort มากกว่าคนอื่นๆทั่วๆไป
ครับ
ใช่ไหมครับเรื่องถึง career path เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่บางทีเนี่ยไม่ได้มองแค่มิติตัวเงินหรือผลตอบแทนแต่ก็ดูมิติความก้าวหน้านะครับนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ถูกต้อง
career path ในเชิงเขาเรียกว่าออกข้างหรือว่าไประดับที่มันสูงขึ้นนะครับเนาะอะไรต่างๆแบบนี้แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับ
ใช่
successor คนต่อไปเพราะว่าพอเขาขึ้นไปปุ๊บตรงนี้มันก็จะว่าง
คนต่อไป ถูกต้อง
ใช่ไหมครับเราก็ต้องมองเขาเรียกมอง beyond ต่อไปว่า
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วใครล่ะที่จะมา replace แทนที่เขานะครับก็ต้องมองข้ามไปอีกช็อตหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบต่างๆนะครับที่หลังจากที่เราคัดเลือกนางงามแล้วเราได้
ใช่
talent ออกมาแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ leader จะต้องมองต่อยอดอยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองไปดูนะครับว่ามีมิติไหน element ไหนนะครับที่เราทำได้ดีแล้วแล้วก็มีชิ้นไหนที่เราอาจจะยังทำน้อยไปหน่อยนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะคิด
ถูกต้อง
reward คิด successor ต่อไปแล้วแต่ว่าลืมมองด้าน engagement นะครับไม่ค่อยได้ให้เวลาเขานะครับเพราะว่าเห็นด้วยกับพี่วสันต์มากๆว่า
ถูกต้อง
engagement เนี่ยบางทีเป็นเรื่องที่แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่ลงทุนเวลา
ถูกต้อง
นะครับพูดคุยเพื่อถ่ายทอด
ถูกต้อง
mindset ถ่ายทอด DNA ถ่ายทอดความเชื่อถ่ายทอดวิสัยของเราให้มันไป
ใช่
embed อยู่ในใจของทาง talent นะครับเนาะก็ลองดูครับว่าอะไรที่ทำได้ดีอะไรที่ยังขาดนะครับก็ไปเติมเต็มกันดูนะครับ
ถูกต้อง ครับ